แข็งแรงแข็งแรงครับยายครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ อ๋อนี่ลูกคนโตอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย หกสิบห้าโอ้แม่แปดสิบสี่ น้ำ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 
นี่ก็มือก็บวม
ไปหาหมอบ้างไหมครับน้ำ โอเค แข็งแรงแข็งแรงนะครับนี่ตำรวจผ่านมาก็เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วสองครั้ง นะครั้งสองครั้งที่มาที่นี่
เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พันตำรวจเอกชิตเดชาสองห้อง ผู้กำกับการสภ.หนองปรือ และพันตำรวจตรีสุรเดช อิ่มใจ สารวัตรอำนวยการสภ.หนองปรือ พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ จิตอาสาสภ.หนองปรือ ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภค อาหารกล่อง น้ำดื่ม หน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ มอบให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.หนองปรืออาทิชุมชนหลังวัดธรรมสามัคคี ชุมชนเขาตะโล เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้นำสิ่งของที่จำเป็น รวมไปถึงสิ่งของที่จะช่วยป้องกันจากเชื้อไวรัสดังกล่าว มามอบให้ประชาชน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในช่วงที่มีการแพร่ระบาด รวมไปถึงสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ความเรียบร้อยภายในชุมชนนั้นๆ หากมีเรื่องผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ทั้งที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ และยาเสพติด หรือเรื่องร้องทุกข์ใดๆ สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ใกล้เคียงได้ทันที
กัน
แต่ก็ฉันลูกคนโตเขา
อ๋อนี่ลูกคนโตอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หกสิบห้า
หกสิบห้าโอ้แม่แปดสิบสี่ น้ำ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 
นี่ก็มือก็บวม
ไปหาหมอบ้างไหมครับเนี่ย
ไปวันที่วันที่ สี่นี่เขาหายไป
โรงพยาบาลบางละมุงใช่ไหมฮะ
ทะเล จ้ะ ไปทะเลซัก
ได้เนี่ยน้ำแล้วครับน้ำน้ำผ่านน้ำแล้ว โอเค แข็งแรงแข็งแรงนะครับนี่ตำรวจผ่านมาก็เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วสองครั้ง นะครั้งสองครั้งที่มาที่นี่
รับยาโรงพยาบาลกินประจำ
ครับครับ ได้แข็งแรงแข็งแรง
มันไม่ค่อยแข็งแรงเลย เดินไม่ค่อยจะไหวก็จูงมันเดิน
ครับดูแลตัวเองให้ดีๆช่วงนี้
ออกกำลังกาย หน่อย